สวัสดีครับพี่น้องครับ อือ ใส่เดียวกันเลยปะ
โอ้ตัวละโลสองโล
เฮ้ ผัดกบบ่
ฮะ
ผัดกบบ่ ไอ้มัก คั่วกบบ่
ฮะ
คั่วกบบ่
ดูว่าแข็งบ่
เนี่ย
นี่เราคุณ
เนี่ยเอาบ่
เอาลงหัวรถมันนี่เอาเอาเลยเออ เป็นคนละอย่าง
อู
อ๋อ้
จะเบิ่งเอียน
อู้เย็นไหม เปลี่ยนโลเลยวะ
เอาอีกไหมคะ
เออสอนนะวะ
อู้
ปกติลูกเหรอ เอาแม่สองแม่น่ะต้มหมู เออเลี้ยงยังเสีย
เอาเอาเอา
อ๋อตัวอ่อนเย็นมาตัวละโลตัวน่ะ ตัวโล นั่นน่ะตัวนั้นโลกว่าเลยน่ะ
บ่ได้เอามาให้เบิ่งนะปลาไหลเอามาให้ซื้ออยู่
โลเท่าไหร่แม่โลเท่าไหร่
สามร้อย
อืมตัวหนึ่งสามร้อย
เบิ่ง
จังวะเอา
ปิงก็ เฮ้ยหาหมูไปย่าง
เอาเอาหมูก็เอาเอากบไปน้ำอ่ะ
ถุงจะไปถุงจะขายถุง
กบจังไหนครับเนี่ย
กบถุงละหกสิบจ้า
ถุงละหกสิบเอาสองถุงบอก
ของถุงถุงเดียวของถุง
เอาไว้กินมื้อพร้อมเด้
เดี๋ยว
เอาเย็นมา
ฮะ
เอาเย็นวะ
โอ้แพงพอ บาทแพงพอ
เอาคันแนวเสียบมันมีคำว่าแพงนะ คันน้องอยากกินนะ
นี่ครับ
กบป่ะจ้า
ครับ
ผัดบ่
ผัดเผ็ด
อืม
อันนี้
อืม เลยต้มเป็ด
ต้ม
ร้อยยี่สิบค่ะ
สั่งใจเป็นที่ เรื่อง
เอาหรือเปล่า
บอกเนาะ
แล้วแต่ ตามใจ
เอายังนี่เอากบบ่
ครับ
ปลาไหลไผเอาปลาไหล
ก็ได้หรอ
ดีเบิ้งนี่ซื้อสิมีแต่เก็บค่าเบิ้งเนี่ยเหรอ
สะอ่อนมันตัวใหญ่ ว่าผงชูรสเบิดบ่ ผงชูรสนะ
เบิดเอาเด้อไปหน้าลืมกันไปของมาซื้อเด้ บ่ใส่บ่แซ่บ
ไปไปพูดไปพูด ไปหาหมูหานั่นอีก อ่าแกงส้มปะใส่ดอกแค่โจ้ประมาณไป แกงส้ม แกงส้มปลาช่อนปลาคอ โอ้มันหลายอย่างมันมีหลายอย่างเว้ย
มันหลายอย่าง
เอาผักมีซี่ใบอันเอาเอาหยิบผัดกบนะ
ไปตู้ไทยเมือง
ตรงนั้นซื้อยังนะ เซเล่เซเล่ เราเครื่องอันนั้นเด้อตะไคร้ใบมะกรูดเด้อ เอาไหม ไปร้อยนึง
เดี๋ยวหาอยู่
อันนี้น่ะ บักหนาวมีแล้วเด้อ
เออบักน้ำบ่มี
บักหนาวมีอยู่ที่หน่วยเด้อ เอฟซีเพิ่นเอามาให้นะ
ครับต้องทำ
พริกสดเด้ เนี่ย
น้ำบ้านนี่พริกแดงพริกบ้าน
นะ
เอาเอา
เอาครับเอา
เอา
ถุงใหญ่เอานี่วะค่ะ
เอาปอครับเอาแดงนะครับ
สามอย่างห้าสิบบาทอ่ะยังใส่อีกบ่
สามอย่าง
แม่กระเทียมก็ใส่ได้หอมแดง
เรื่องถุงอะไรครับ
อันนี้ยี่สิบบาท
อันใดอีก
สิบบาทจ้าอันนี้ยี่สิบห้าค่ะ
เนาะใช่แล้ว เอาเลยเอาเลย
โอ้
เอา
เอาปลาเค็งสองตัวนะ
จ้าร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวหามจะตักออกมามันเต้นออก
สวนเดียว
เป็นโลเท่าไหร่เนี่ย
จากคนไทย
สองตัวก็อยู่ตรงแล้ว
เนี่ยคุณหนุ่มเรา
ต้มหมูปลาร้าตัวนึงผมเหยียบยาย่างจะสองตัวนี้แบบทำตัวนี้ของวะ
โลแปดสิบค่ะ แม่อันนี้ร้อยสิบบาท
แม่ปลาเค็งขายโลเท่าไหร่ก่อน
ข้างโลหกสิบค่ะ
ร้อยยี่
น้ามึงจะเอาอย่าง
ได้อยู่เนี่ย
เอานี่ละเอา
ปลาเค็งครับ สามตัวรู้เลย
เอาเอาหาตัวนั่นแหละ
สามตัว
หาตัวเลย
เลี้ยงแมงอยู่
ไอ้ตุ้ยไปปล่อยแล้วเนี่ยหักบอยู่เลยไปหมดปาดลาบแล้ว
มันต้องเกียร์ดีๆเอาไปเลย
เอาไปเลยครับ ต้มต้มหมอปลา ต้มหมอปลาตามตัว เอ้ยโลเดียวโลน้อยๆนึง
โลครึ่ง
โลสามจ้ะ
โลสาม
ของหวานสิบบาทสิบบาทเลยนะคะ
กับเขาวย่างอะไรพี่น้อง
คำนู่นแหละ
ลืมเงินทอน
ห้าสิบบาท
ได้ไปได้ไปหาร้อยไปบ่ บ่เอาเซ้ยไปละยังหนีเซ้ยไปละ ไล่แล้วล่ะ ได้ยังแม่
ปลาสลิด
โอ้ ตาเสียบ ว่า ร้านขายหมูอยู่ตรงไหนน้อย ไปย่างหากัน หมูเพิ่นย่างมาแล้ว อืม
แปดอีกแปดชั่วโมง
โมเมนต์แท้ปะทางเนี้ย ปะไปเบิ่งฟังพูดหรอปะ โอ้ไปทางคุณจะเป็นเพลงแล้วประเทศเนี่ย อืม โดนในยางตลาดเทียหนึ่งพี่น้องเนี่ยโอ้ ตื่นตาตื่นใจมีแต่แนว ตาแซ่บ เป็นตาคือแท้หมูสดหนึ่ง
ไม่ค่ะบาทครับลูก ห้าบาท
โอ้ในที่สุดก็หาจนพ่อครับ หาจนพ่อหาจนพ่อ
ใส่
เอาไหม
เครื่องในเบิด
ใส่แล้วก็เอาเนี่ยแล้วเอา
ก็ต่อโอ้
อ่ะอันไหนหมูเป็นอันย่างครับ
ใส่ใส่รถร้อยเพิ่นให้เลย
เอาไหมเอาไปวะ
เอาจากโล
โลสองโล
สองโลดิ
กินเบิดบ่เอาดีๆนะ สองโล
ใส่นอนมันจะแซ่บเลย
อ่า พันหนึ่งเบิดออดหลอดพี่น้องเอ้ย พอท่านได้เห็นอย่างเลย <laughs> ปานนั้นยังบ่พออยู่ ยังมีแต่แนวอยากได้ ครับต้องอุดหนุนกันไปครับ ให้เงินมันได้หมุนเวียนครับ บ่ซื้ออยู่ซื้อกินเลยครับจักพี่น้องเขาก็สิไปขายผู้ใดเนาะ หาทางพี่ก็อุดหนุนทางพี่ไปทางพุ่นก็อุดหนุนทางพุ่นครับ ไอ้ร้านค้าร้านขายอะไรก็ซื้อครับผม อุดหนุนกันไป ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ